สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับก็ช่องยอดรักหมอลำพาทำ มื้อนี้ สิ พาพี่น้อง เฮ็ด แนวกินเล่นอย่างหนึ่งครับก็ที่เห็นตั้งแต่เปิดหัวคลิปตัวแรกเป็นเป็นเป็นหมักตองครับเป็นกระท้อนบ้านเฮาช่วงนี้หน้าฝนเพิ่นกำลังสี เพิ่นกำลังสีสุกครับหมากกำลังสีเหลืองแล้วมื้อนี้ คันเฮาปล่อยถิ่มไว้ก็ย้านมันเน่าถิ่มครับบัดนี้เฮาก็เลย ก็เลยมีความคิดว่าสิเอามาเฮ็ดเชื่อมกระท้อนครับหรือว่าเฮ็ดกระท้อนทรงเครื่องที่คาที่บ้านเขาพาเฮ็ดกันนั่นล่ะครับแต่ว่า เฮาก็ต้องมาเลือกเอาก่อนครับเลือกเอาว่าเฮาสิเอาอัน หมากจั่งใดสิเลือกเอาหมากให้มันเหลืองๆหลายที่สุดครับพี่น้อง ว่านี่ก็ต้อยไว้แล้วครับพี่น้อง ต้อยต้อยต้อยไว้แล้วจักหน่อยนึง อะ นี่ครับพี่น้องได้แล้วหน่วยนึงครับไง งามงามพี่น้องงามงามงาม เอา กาสี ใส่จักสิบหน่วยยี่สิบหน่วยครับพี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเฮาก่อนขั้นขั้นมันได้ผลเป็นตาแซ่บกะจังสีเฮ็ดอีกครับเพราะว่าต้นนี้มันอยู่หลังบ้านนี่หมากดกครับพี่น้องดกเติบอยู่กะสิเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งซะก่อนเดี๋ยว ขอตัดก่อนนะครับพี่น้องเนาะขอตัดอันก่อน เก็บหมักตองก่อนไปพี่น้องไป ได้มาแล้วครับกระท้อนหมักตองบ้านเฮานี่ละ อ่า บ่เอาเอา บ่เอามาหลายปานใดสองสี่หกแปดสิบกว่าหน่วยเพราะว่าบ่อยากเฮ็ดหลายอย่างมันบ่เป็นก็เลยสิเอามาลองก่อน ครับขั้นแรก เฮาก็ต้องปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือ เอาแช่น้ำเกลือครับเพราะว่ามันจังสีผิวมันจังสีบ่ บ่ดำ เอามาปาดเลยครับบีปาดแม่ ปาด
แล้วเราบอกนี่
ปาดเลยปาดเลย ปาดเลย
มันเขา
ปอก
อืมก็ทำช่วยกันอัน ไม่ต้องเอาเปลือกไว้เยอะได้ไปเด้อปาดเลย ปาดออหลายแต่ก็มีหลายไปเรื่อยนะ
เอาเอาผู้เอาผู้แก่อยู่เพิ่นบอก
คือ
ก็มีว่าดอก
ก็ไม่ก็ไม่นี่ก็คือ คือแบบว่า มีเฮือติดเปิดละนะมีเฮือ
พอดีกิน
เออพอดีกินคือถ้าเอาไว้อันเอาไว้หลายนะมันเยอะมันเยอะฟาดนะ
มันคือ
ฟาดเลย ฟาดพี่น้องก็รุ่นพี่ละ อันนี้เขาก็สิเชื่อมแล้วก็สิเฮ็ดทรงเครื่องน้ำนะ
โอเคดอก โอเคสิเฮ็ด
พี่น้องแล้วก็เซ
ใส่น้ำเกลือ
เทน้ำเกลือเทน้ำเกลือเดี๋ยวซิมก่อนมันฝาดบ่ อืมสม
<laughs>
ปาดเอาอีก
โอ้
ปาดจังซี่พี่น้องปาดให้หมดเลยเด้อ ปาดแบบนี้ครับปาดแบบนี้ ปาดให้หมดเลย แต่จะมาเบิ่งกันว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดต่อ ถ้าหลังจากที่เฮาปอกเปลือกเสร็จแล้วครับเฮาก็มาเก็บรายละเอียดเก็บผิวให้มันสวยครับใช้มีดสองคมมาลอกครับเก็บให้มันเป็นม้นๆ นี่ครับเก็บเก็บเก็บ ให้มันสวยให้มันเป็นตากิน นี่ครับ เนี่ยพี่น้อง พอเฮาพอเฮาเก็บรายละเอียดแล้วมันก็สิม้นจังซี่อะพี่น้องบัดนี้เฮา มาสับ
ไหนดูใกล้ๆสิ
มันสีม่นพี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันก็สวย
ผิวสวยๆ
อืมก็เลือกขนาดเอาครับพี่น้องนี่ เลือกขนาด เฮาบ่ต้องมันเก็บไว้หลายได้พี่น้องเปลือกมันเอาออกหลายเติบอยู่เด้เพราะว่า คันเฮาเอาเปลือกไว้หลายนี่มันสิฝาด เฮาให้ปาดให้มันเข้าเนื้อในมันจักหน่อยว่าเฮาสิเอามา สับ เฮาต้องได้สับอีล่ะสับสับแล้วก็แช่น้ำเกลือน้ำตัวนี้เป็นน้ำเกลือเด้อพี่น้อง
ลูกใหญ่ๆฉันจอง
ลูกเย่เนี่ยเฮาเฮาปอกออกมาแล้วมันสิเป็นแบบว่าขาวคันเฮาแช่น้ำเกลือมันสีขาวจังซี่มันสิผิวมันสิบ่ช้ำมันสิบ่ดำ อ่ามันก็ซับ ซับพีทีได้พี่น้องเด้อนี่นะซับจังซี่ครับพี่น้องนี่ ซับหอดหัวหอดท้ายเด้ ซับจังซี่
มีพอสามมื้อก็กินแล้ว
ครับ
<laughs> อีหลี
มันได้กินเร็วอยู่นะเขาบอกว่าสองวันได้กินแล้ว
โอ้เยี่ยมจ้ะ
อืม คือ เนี่ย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 
คันที่ยิมอยู่นั้นเว้กินก็แต่มื้อนี้
เขาต้องสับให้หึงหัวหึงท้าย ครับ
ว่าแต่ดองเหรอ
ครับซับจังซี่ไปเรื่อยๆครับให้มัน หมดตุนไว้เขาก็แช่น้ำเกลือไว้ครับอ่า หลังจากเขาสับเสร็จแล้วครับพี่น้อง เขาก็แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงครับพี่น้องเขาแช่น้ำเกลือเพราะว่าเขาสิให้น้ำเกลือเข้าไปซึมเข้าไปแล้วให้เนื้อมากันกระท้อนเขามันบ่บ่เปรี้ยว อืมให้มันมาเปรี้ยวเขาแช่แบบ เดี๋ยว แช่ไว้ครบสี่ชั่วโมงแล้วเขาค่อยมาเฮ็ดน้ำเชื่อมแช่ครับ ไปแช่ไปเลย ครับ หลังจากที่เฮาแช่น้ำเกลือแล้วประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะครับที่เฮาที่เฮาซับไว้จังซี่แล้วเฮาแช่น้ำเกลือบัดนี้เฮาก็มาเน้นออกครับพี่น้อง มาเน้นมาเน้น มาเน้นน้ำมันน้ำเปรี้ยวมันออกเน้นออกแต่ว่าเฮาบ่ต้องให้มันแตกออกจากกันนะครับพี่น้อง บ่ต้องให้มันแตก เน้นเน้นเน้นออกจังซี่มือก็ล้างแล้วล่ะครับ น้ำก็บ่ทันอาบเด้อพี่น้องสักกะเป อันเปิดหน้าเห็ดนางรมมาก็เลย มาเฮ็ดต่อเลยครับบ่ทันได้อาบน้ำแต่ว่าล้างมือแล้ว แล้วเราก็เอาลงเอาลงกระปุกเราครับพี่น้องเนี่ย เราก็เรียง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 ใส่จั่งซี้ เราก็ยันยันลงจักหน่อยยัน ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ พี่น้องเราก็ ปั้นเอาน้ำปั้นเอาน้ำส้มให้มันออกหลายที่สุด ครับ เนี่ย เราก็เอาลงอีก เนี่ย เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เราเอากระท้อนที่แบบใกล้สุกเด้อครับ อย่าให้มันสุกคักว่าคันสุกคักหลายนี่แมงแมงอยากเข้าครับแมงอยากเจาะ ครับเนี่ย อาจจะพอดีครับพี่น้อง โอ้แตกแล้ว เราเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องจนกว่าสิเฮ็ดแล้วครับ อ่าเดี๋ยวค่อยเบิ่ง ต่อไปครับ หลังจากที่เรา บีบเอาน้ำเปรี้ยวมันออกแล้วครับพี่น้องเราก็มาแพ็คใส่จั่งซี้เอาใส่เอาใส่อันกระป๋องจั่งซี้นะครับเด้อ เราก็เรียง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 เป็นชั้นแล้วเราเอาน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้ครับบัดนี้ เพื่อใส่น้ำตาลโลหนึ่งน้ำตาลทรายแดงโลหนึ่ง ต่อน้ำสองขันครับพี่น้องใส่สองขันแล้วเราก็เทครับพี่น้อง เทราดเลยเราสิแช่ไว้ แช่ไว้ สองคืนสามคืนก็ว่ากันไปครับพี่น้อง เราสิแช่เชื่อมไว้ เฮ็ดให้มันท่วมนะครับพี่น้องให้มันท่วม ให้น้ำให้น้ำหวานมันเข้าไปในในเนื้อ น้ำตาลโลเดียวครับเนี่ย น้ำตาลโลเดียว ตักให้ท่วมเลย น้ำเชื่อมมันสิเข้าไปในเนื้อครับพี่น้อง อืมแมงวันแมงวันแมงวัน เราเราเราเคี่ยวให้แล้วเราก็จั่งมาเฮ็ดให้มันเย็นนะครับพี่น้องเอามาใส่
ไม่ได้ใส่เกลือติ
ไม่ใส่ไม่ใส่ คือเราเราแช่น้ำเกลือแล้ว เฮ็ดให้มัน เอาน้ำอีกชั้นหนึ่ง เท่ากับปิดฝาครับพี่น้องมัน ปิดฝาให้มิดชิด มันสิอันนั้นบ่ใส่ได้อยู่บ่ น่าจะใส่ได้ใส่เลย แล้วก็ปิดฝาให้มิดชิด ครับเสร็จแล้วอันนี้ อันนี้มันเหลือครับพี่น้องใส่ตรงนี้ ให้มันถ่วม อืมใส่โหลด ให้มันท่วมให้มันท่วม เหงื่อแตกมาแล้ว ครับเสร็จแล้วสำหรับการแช่อิ่มหมากกระท้อน เดี๋ยวอีกประมาณสักสองสามมื้อครับน่าน่าน่าสิกินได้ แล้วจั่งใดสิมารีวิวให้เบิ่งว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยอดรักหมอลำพาทำเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาเฮ็ดหยังกะรอติดตามครับ